ร่างขึ้นมาแล้วสวยแล้ว
ขอบคุณค่ะ
นะครับนะที่ว่าทึ่งนะครับในฝีมือตั้งแต่ทึ่งในการย้ายองค์ปู่มาตรงนี้แล้วนะครับนะแล้วก็ <coughs> นะครับย้ายมาได้แล้วยังทำสวยนะครับนะขนาดนี้นะครับ ก็เก่งนะครับนะถ้าถามผมว่าผมทำได้ไหมผมไม่มีปัญญาหรอกครับนะ
ตอนนี้ใส่เกียร์ทำไมนะใส่เกียร์ทำไมนะ
โอ้ยขอบคุณครับโอ้ยเยอะเกิน
เมื่อกี้บอกใส่เกียร์อะไรสุเทพจะหนีไปไหนมานี่
ลองขอสิเบิ่งคุณลุง
เจ้าจะหนีมาไหนมาอยู่ตรงกลาง
พอกัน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 
มานี่ก่อนมันยังไม่จบมันไม่แปดนาทีมานี่เจ้ารู้ใช่ไหมว่าที่นี่ต้องแปดนาที
ในค่ำคืนนี้เหลือพี่สุเทพเพียงหนึ่งเดียวนะคะที่
มานี่มานี่ก่อน
ครับครับ
เจ้าบอกก่อนเจ้าใส่เกียร์อะไร
ขอบคุณนะคะพี่เทพกลับวันไหนยังไม่ทราบค่ะ
ช่วยงานพวกเรานะ
FC เพิ่งคงทำคลิป
ที่เจ้าพูดใส่เกียร์อะไร
ครับ คืออะไร
อบอุ่นดีเนาะค่ะจ้านะคะอบอุ่นมากเลยค่ะนะคะ
ใส่เกียร์อะไร อะไรเกี่ยวกับลุง
FC
นะครับแล้วก็นะครับแต่ผมผมก็ถายถามผมผมก็ประทับใจนะครับประทับใจ
พี่โกหายไปไหนแล้วคะไม่เห็นนานเลยกลับแล้วจ้า
นะครับนะที่มานี่ครับนะเขาไม่มีหรอกนะครับไอ้ยูทูบเบอร์ขี้คงขี้ข้านะครับ
พี่โกกลับแล้วนะคะ FC
ผม บอกเลยนะครับนะไม่มีหรอกนะครับเขาอยู่แบบพี่แบบน้องนะครับอยู่แบบนี้นะครับนะผมมาสัมผัสแล้วนะครับนะ
สาวลุงสุเทพประสันซ้ายแปดซ้ายแปด ยายสมอนกับเฮาทั้งคลิปทั้งไหลพี่น้องเลย
ผมพูดได้เลยสุเทพทองคำนะครับผมไม่ ใช่คนนะครับกินป้อนกระล่อนตอแหลนะครับ
ขอบคุณคุณเกียรติสุดานะคะคุณจำลองเห็นบอก
ผมคิดอะไรผมก็พูดอย่างนั้นแหละนะครับนะ มีแบบพี่แบบน้องจริงๆแล้วผมมานะครับผมไม่คิดว่า
ห้า ก็น่าจะมีธุระนะคะนะ
FC ไอ้ยูทูบเบอร์ที่นี่เขาจะนะครับเขาจะนะครับต้อนรับผมด้วยซ้ำนะครับ
ป้าไทยบ้าน
เพราะผมเคย
ก็จะถึงสองหมื่นแล้ว
เคยป่วนเขาแต่แรกๆเลยนะครับนะเคยป่วนเคยกวนเขาเขาบล็อกผมนะครับ อย่างอย่างลุงจิมมี่อย่างเงี้ยนะครับนะ
ขอบคุณนะคะ
เขาบล็อกทุกคนเลยมั้ง
บล็อกผมสามสิบห้าโปรไฟล์แล้ว
ยายสมอนบอกไหม
นะครับนะก็ยังนะครับแล้ว
กบเลยเนาะป่วนแต่ละช่อง
นะครับ แล้วเวลาขี่เจอผมลุงก็กินข้าวหรือยังนะครับ กินข้าวหรือยัง อันนี้ไม่ได้ fake นะผมพูดออกมาจากใจจริงเลยนะครับนะลุงก็ถามกินข้าวยังได้กี่คลิปแล้ว อะไรประมาณนี้นะครับนะนะครับลุงก็เป็นห่วงนะครับนะ ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณยูทูบเบอร์ทุกท่านที่อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะที่ต้อนรับสุเทพทองคำนะครับ
พี่สุเทพเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็
ขอบคุณครับผมพูดใจใจใจจริงเลยนะเนี่ยนะครับ
พี่ปิดคลิปให้หน่อยก็คือลุงให้ประคำพี่จะเอาไปฟาดใครนะ พี่จะเอาไปฟาดใครนะคนแรกอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ น้องนุ้ต้องถามใหม่ ประคำนี้ท่านได้แต่ใดมา บอกมาตอบมาแล้วเดี๋ยวพี่
ลุง ลุงให้มาครับ ลุงให้มาครับ
อ๋อ
ค่ะ
แล้วลุงบอกว่ายังไงนะให้ไปทำอะไร
ลุงให้ไป เอาไปฟาดสายฟาดต้องไปฟาดนะครับนะ
น่าเห็นไหม
ฟาดสัมภเวสี
คนแรกที่พี่อยากฟาดคือใครนะคะ
ฟาดสัมภเวสี
บงเหน่ง
โอ้โ
โอ้ยชัดเจน
บง
ห
นะคะ
เหน่งครับนะ
เสียงดังฟังชัดเลยเนาะ
ฟาดบงเหน่งนะครับนะก็ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ของพี่ยังไม่แปดเลยอะ
มองดูแบบขาวไปหมดเลยค่ะนะคะ
เทียบเลย
ถือว่าเป็นงานที่ใหญ่อลังการมากค่ะนะคะ
สุเทพเขินนะ FC เขาชอบมากพุทรานี่นะคะ
ป้าฮันนี่เหรอคะน่าจะเข้า
ดูลุงต่อ
ในบ้านนะคะ
อ้าวคุณพลลี่เหรอ เดี๋ยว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 
นิกกี้ก็มาแล้ว FC นิกกี้มาแล้ว อืมมีความสุข
โอ้ผักลวกมาแล้วนะคะ
แล้วกันนะ
อืมผักลวกมาแล้วค่ะ FC
นาทีสุดท้ายเกือบไม่ได้กินนะคะ
ลุงก็ชอบนะ ผักลวก
เดี๋ยวเรากินไปเรื่อยๆก่อน
งานครั้งนี้ FC ว่าไงนะ สุดยอดมาก ๆ ถูกต้องค่ะอลังการนะ FC ดีใจเห็นแล้วปลื้มค่ะ โอ้ยินดีนะคะสำหรับคุณแม่ก็จะอยู่นี่ไปก่อนค่ะ FC ช่วยกัน
สวัสดีค่ะขอบพระคุณนะคะ คุณยายสมร
พัฒนาตรงนี้ให้ดีที่สุดนั่นแหละนะคะก็
น่ารักขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ
เดี๋ยวสักวัน
อยู่กับสมรนะคะ
หึ
โอ้โหสองพันเลยเหรอ
สุเทพคอยว่าสีถามเจ้าอยู่สุเทพเอ้ย
สองพันสาม
ของใครของลุงบอก
ของคุณลุงอาสุเทพอ๋อ
ของลุงค่ะของลุง
อาเชิญ
บอก
อาเชิญค่ะ มาพูดให้เลยสองพัน
ว่าแม่
สวัสดีพี่สายปะโดงสวัสดีครับ
กว่า
นั่นนะเข้ามาเข้ามาเจ้าเปลี่ยนกัน
อ่ะเข้าไปเข้าไป
คนละมีลีลาในการเว้าแถวจัดประทะเวทีเบิ่งดูอะไรสดสุเทพแน่ไผแน่แข่งขันกันเบิ่งรู้จักมือ
อร่อย
อาสุเทพปะทะกับช่างตั้มดีไหมขึ้นไลฟ์พร้อมกันแล้วให้คุยคราวนี้
เนาะคงจะมันนะดู
อืมเราสิถ่ายคลิปป่ะนี่
หมอหนุ่มสาวปานเนี่ยมันหนุ่มเนี่ยมันหนุ่มไม่ใช่ละมันหนุ่ม
มนุมเห็นอยู่น้ำมือเว้นนี่
อืม
ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ อยู่กับสมร ชาแนลนะ คุณพิวาธานีนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ
เดี๋ยวครับป้าออน
ตัวจริงเขาน่ารักนะปานบอล
ขอบคุณนะคะ
เอ้าเป็นแล้วเหรอวะอืม
เห็นอยู่ในกล้องอะตัวเล็กนิดเดียวเองนะคะ
ดูลางๆบ่
ของลุง
พอมาแล้วโอ้โหกล้ามเป็นมันมัด
มามาอ่านงูไหม
อะไรกัน
ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะนะคะ
ยังค่ะ FC เดี๋ยวค่อยกินนะคะเนี่ยว่าสุเทพสีอ่านผมว่าอ่าน
อะไรเนาะคิดใส่อะไรเนาะ
ป้าก็ไลฟ์สดโอ้ FC ไปให้กำลังใจสองช่องขอบคุณนะคะ สุเทพกินแล้วบอกข้าว
กินแล้วครับ
เออ FC ถามมา
โอ้ยอีใช้
เพิ่นหาเจ้าอยู่
บอสพอแล้วอ้วนบอสบอส
บดจกข้าวเหนียวไม่หยุดเลยนะ
อ้าวนิกกี้มา สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ คุณนิกอะไรคุณนิกขอบคุณค่ะนะคะขอบพระคุณนะคะ
ป้าในบ้านเจ้าจะถ่ายยังเจ้ายุบไปหรอบอกอืมใครอยู่ดอกสมพองเงียงเงียงเงียงงางๆผลไม้เจ้า
จะเอาอะไร เอาผลมันย่อยเม็ดเลย
สุเทพกินข้าวยัง สุเทพกินข้าวแล้วค่ะแต่ <laughs> ยังไม่ได้กลับที่พักนะคะ กินข้าวเรียบร้อยแล้วค่ะ
พันไล่เหมาเลยนะ
ขอบพระคุณค่ะนะคะขอบพระคุณนะคะ
เก้าร้อยแล้วจ้าถึงพันไรบอกเลยบอกมาด้านช่องแม่อะไรนั่นนี่
ไปไทยบ้าน
บ้านให้บ้านทั้งหมดพัน เดี๋ยวเพื่อนจะลงไลฟ์นิกกี้ไม่ได้กินกระดูกเขากินเนื้อนะคะ
สวัสดีค่ะ คุณบัวผันสวัสดีค่ะนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะนะคะ
ขอบคุณค่ะนะคะ
ให้กำลังใจทั้งสองช่องนะคะทุกคน ขอบคุณ FC นะคะให้กำลังใจทั้งช่อง
ก็พอดียายถ่ายคลิปอยู่นะคะ FC ยายก็เลยไม่มีมือจับ
มนโอมแล้วก็ช่องลุงพลป้าแตนนะคะ ขอบคุณมาก
ดูคอมเมนต์นะคะ
ๆเลยค่ะ
ยายคุณดวงใจสวัสดีค่ะนะคะ
คุณมิยาสวัสดีจ้า
พอดียายถ่ายคลิปด้วยนะคะยายไม่ได้เอาขากล้องมา
เทพ FC บอก
ยายก็เลยถือสองมือคุณดวงใจขอบคุณค่ะนะคะ
มันมีเส้นเดียวนะมันเป็นเส้นเดียว FC แต่ว่าสุเทพเขาเอามา
ปีหน้าเจอกันนะคะแม่ออฟจ้
ขอบคุณทุกกำ
ซ้อม
านะคะเจอกันปีหน้าค่ะ
ลังใจนะคะขอบคุณค่ะนะคะ มือยายก็เลยไม่ว่างนะคะ
แพงรู้จักน้องใหม่สุเทพน้องใหม่จะอัดออดีโซเชียลใหญ่มาก
ยายขอขอโทษขออภัยนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเหลืออีกสองนาทีนะคะ
แหมคุณลาเมฆและอีเด้นะมังน้อนะคะ คุณแก้วลีสุเทพหล่อครับว้ายเห็นยังไงว่าสุเทพหล่อนะ
รัก
แม่ยิ้มเป็นนะ FC นะ
ทุกคน เลย ขอบคุณค่ะนะคะ ขอบพระคุณค่ะ รักทุกคนเลยนะคะ
วาสนา
ขอบพระคุณนะคะ คุณดวงใจนะคะ
ปี้เมื่อคืน
รักทุกคนเลยนะคะ
มันน่ะเขาเอิ้นว่าสุเทพสุเทพมาอ่านให้ลุงมาสุเทพสุเทพ
อ้าวสุเทพออกไปเต้นเหรอเมื่อคืนนะ
ขอบคุณค่ะ
เขาว่า
สุเทพเมื่อคืนออกไปเต้นเหรอ
สุเทพมาอ่านให้ลุง
เมื่อคืนนี้ออกไปเต้นเหรอโอ้โหพี่ไม่ได้ดูเลย FC บอกว่าท่าเต้นเจ้ากวนมากเลย
ไปเต้นที่ไหน ใช่เขาออกไปลำหน้าเมื่อคืนนะคะ
มาอีกแล้วสติกเกอร์หนึ่ง
คุณอะไรคุณนี่อยู่นี่ค่ะ
เนี่ยเทพลุงเนี่ย
ลุง
วันนี้แจกปากแจกลูกประคำแต่พรุ่งนี้แจกถุงดำนะ
ช่องมนโอมค่ะ
อ่า
เก็บเก็บเก็บขยะไง
เก็บขยะ
สุเทพรู้แล้ว
FC บอกว่านะบอสอิ่มได้แล้วบอสอิ่ม
รู้เขารู้เขาบอกว่าเขารู้
ไม่ไม่ตอนแรกคือคือคิดว่าไปเรื่องไปนั่น
อ่ารู้แล้ว
ไปเก็บขยะ
บอสบอสเอ้ย FC บอกว่าบอสนาทีอิ่มได้แล้ว
อ้าวคนที่ยังไม่อิ่มเลยนะ
ยัง
ดีนะบอกแค่นะพี่นาที รู้จะหัวเราะก่อน FC เอ้ย
คุณนาทีลุกไม่ไหว
ลุกไม่ขึ้น
อร่อยกินแบบนี้อร่อย
ลุกไม่ขึ้นบอก
ดีใจ
จะให้ไป
กินแบบนี้
ที่
โซมเด้อ
อร่อยเนาะคุณนาทีเนาะ
ได้ยายสมอนด้วย โอ้ยขอบพระคุณค่ะ
เห็นแล้วมีความสุขครบทีมนะ FC เนาะ
โอ้ยขอบพระคุณนะคะ คุณดวงใจ ดีใจกับยายสมอนด้วยนะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ใครๆก็รักสุเทพ
ทุกคนก็เหนื่อยมากเนาะ
เมื่อกี้สุเทพมาอ่านให้ยายนะคะมันก็เลยมีคนเข้ามานะคะ
FC แม่นค่ะ คุณแม่ก็ไม่ได้ไลน์นะคะ FC เนาะ เดี๋ยวทานข้าวก็จะกลับไปนอนแล้วค่ะพรุ่งนี้ค่อยเจอกันนะคะ
ยายก็ขอบคุณสุเทพมากเลยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะนะคะ
พรุ่งนี้ก็เข้างานตามเดิมรดน้ำต้นไม้ค่ะ เมื่อเช้านี้ฝนตกนิดหน่อย
แม่วานอีกรอบปิดคลิป
งานอีก
อ่า เดี๋ยวก่อนให้พูดสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแค่นี้ก่อนนะคะ
เฮ็ดทั้งคลิปทั้งเคิบ
ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ค่ะ